สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแนวเล่นเกมกันบ้างนะครับ จากที่คลิปที่แล้วผมได้เล่าเรื่องไป แต่เรามาเล่นเกมกันบ้าง เกมในวันนี้เป็นเกม Roblox ชื่อแบบ Untitled Boxing Game นะครับ เป็นเกมต่อยมวยก็ได้แนวคิดมาจาก ก้าวแรกสู่สังเวียน มาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไง ผมก็ได้ไปฝึกมา ค่อนข้างพอสมควร เอาจริงก็ฝึกเยอะ เอาจริงก็ฝึกเยอะเลย แต่ไม่ได้อัดคลิปมาให้ดู นี่ ดูครับน็อกดาวน์1,000 ครั้ง นี่ก็ ประเดิมด้วยสวยๆงามๆกันนะครับ อันนี้ก็ shop ก็ ยังไม่มีตังค์ก็ยังไม่น่าจะซื้ออะไรได้ อันนี้ก็การก็สุ่มนวมอะไรก็ว่าไป ซื้ออะไรก็ว่าไป เดี๋ยวผมลองเล่นตอนแรกให้ดู ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูดีกว่า ยังไม่ได้โชว์เจอฮิตแมนเหมือนกัน อุ้ย อย่างนี้ก็ลำบากอยู่ อย่างนี้ก็ลำบากอยู่ เดี๋ยวเล่นแบบจบตอนนี้เดี๋ยวเล่นแรงให้ดูก็ได้ เล่นเซิร์ฟปกติก่อน อาจจะ ไม่ได้ตึงมาก เล่นแรงมันกว่า ชอบจริงๆเลย ได้ต่อยได้แลกหมัดเนี่ย ชอบจริงๆเลย อาโอกิวะหมัดกบนี่ว่ะ หมัดกบ อุ้ย เก่งเหรอเพื่อน อย่าเก่งเยอะ อย่าเก่งเยอะ เฮ้ยเหี้ยผิวยังวะ ผิวเหรอ ดูดิจิตอล เชิง footwork ก็มี footwork หน่อย หมัดมันก็ไม่ได้เจาะบล็อกดีอะแต่ว่ามัน dash มันค่อนข้างโหดเลย โอ้ยมันหมัดหลอก หมัดหลอกเกมนี้ก็กด แล้วก็หลอกสองอีกที footwork เขาดีมากเลยนะ ดูดิ footwork เขาดีมาก แต่พี่ดีกว่าวะ แต่พี่ดีกว่าวะ ต่อยไม่ถึง footwork เจ้าดีแต่ข้าดีกว่า โอ้เขาทำอะไร เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ พยายามอย่าปล่อยให้กาดแตกหรือว่า stamina หมดงั้นมันจะสวยนะ ยังชิวครับยังชิวอยู่ มันยังไม่มีอะไร โอ้เอาเรื่อง ฮึบไกลกว่าว่ะเพื่อน หมัดไกลกว่าว่ะเพื่อน หมัดนายคิดว่าไกลเหรอเพื่อน หมัดเรายาวสุดในเกมแล้วเพื่อนทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งแรง โอ้โห reflex พี่ว่ะน้อง reflex พี่มันไวว่ะ ตายแล้วเนี่ย น็อกดิ ไม่ตายหรอก หน้าคุ้นๆว่ะ แต่งตัวหน้าคุ้นๆว่ะ เคียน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  ฮิตแมนควรเล่นระยะกลางๆนะ หมัดมันระยะไกลแหละแต่ว่าเล่นคนเล่นระยะกลางๆ อย่างนี้ หนึ่งที โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวรอสวนเลยเรียบร้อย KO ละ GG ครับ GG GG ครับ ขอตึงๆครับขอตึงๆ โจอี้ โอ้ยแต้มคล้ายๆกันด้วย หมัดลาวาว่ะมันนักมากดิ การเปิดตัวกูแบบ Passive ของโจอี้นี่ เหมือนว่าจะ เกิดได้ 4 ครั้งใช่ไหมจำไม่ผิด ulti มันเคาน์เตอร์ปกติแต่ละตัวมันจะ ulti แบบ ใช้ให้โดนคนแต่อันนี้ของโจอี้มันจะเป็น ulti counter และได้โคตรไวเลย ulti มึงได้โคตรไวเลย ไม่ชอบเลยว่ะ ไม่ชอบเลยว่ะโอ๊ย ไม่ชอบเลยว่ะ ulti ว่ะได้ไวอ่ะไม่ชอบ ไม่ชอบ กาดแตกแล้วเนี่ย กาดแตกแล้ว กาดแตกแล้วกู หมัดพี่ไกลกว่าว่ะหมัดพี่ไกลกว่าว่ะ โอ้โหดู มาดูว่าเขาจะกดถูกหรือไม่มาดูกัน เหมือนจะกดถูกว่ะ เอ้าไม่ถูกเอ้า ทำอะไรอะเพื่อน โอ้ยแต่ว่านี่ได้อยู่ เขากดไม่ถูกอะเนี่ยแต่ว่า กดไม่ถูกเรียบร้อย ได้เลือดเข้ามาแล้ว เจ็บว่ะ เจ็บนะเว้ยกูเจ็บนะเว้ย เร็วเร็วกว่าว่ะ เดี๋ยว เราดูเขาตายครบน่าจะ3 ครั้งจะมี passive ให้เขากลับมามีชีวิต ตายไม่ยอมแพ้เหรอเพื่อน โอ้โหขอตีบ้างเลยเพื่อนเอ้ย เชี่ยเขาเอาจริงว่ะ เขาจริงว่ะ ต้นเกมเขาเล่นว่ะนั่นเนี่ยอันนี้เป็น skill เสริม โอ้โหอ๋อทำไร ทำไร ทำอะไรอะ ทำอะไรอะเพื่อนทำอะไรอะเพื่อน อ๋อ อ๋อ ตาย ทำอะไรวะ skill มึงเคาน์เตอร์เพื่อนทำมึงใช้มั่วจังวะ ใช้มั่วก็ตายเพื่อนเอ้ย skill มึงเคาน์เตอร์เพื่อนไม่ใช่ skill มึงจะมาต่อยกู เซิร์ฟญี่ปุ่นด้วยเนี่ย น่าจะ ping คู่เลย หมัดผมออกช้านิดหน่อยแต่ว่าก็ได้อยู่ โอ้โดนละ ถ้าเขากดถูกที่ผมตายแล้วเนี่ย เขากดไม่โดน อะไรวะ โหแล้ว เอาไว้สวิน ถ้าจำไม่ผิด skill มันจะมี skill ที่ทำให้ ถ้ากดต่อยไป ถ้าต่อยแบบเป็นการแย็บมันจะเป็นหมัดหนักถ้าต่อยหมัดหนักมันจะเป็นการแย็บ การต่อยของเกมนี้กดคลิกซ้ายเป็นการแย็บคลิกขวาเป็นการหมัดแรงถ้ามันกด skill คลิกขวาจะกลายเป็นหมัดแย็บแทน และการเดินก็จะมั่วไปหมดเลย การเดินของเรามันจะมั่วไปหมดเลย อันนี้ไม่แน่ใจนะว่านั่นไงเห็นไหมเนี่ยเป็นอย่างงี้ เดี๋ยวดูนะ มันสู้ยากมาก ว่าเดี๋ยวถ้าชินก็จะสู้ไง อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันจะทำให้คู่ต่อสู้ก็สลับปุ่มเหมือนกันไหม อันนี้ไม่ทราบข้อมูลจริงๆ มาดิหมัดพี่ไกลวะอีโป้อีโป้อีโป้ใช้หมัดอะไรเนี่ย ไม่ใช่แดมซีโร่หรอเพื่อน มึงไม่แดมซีโร่หรอเพื่อนอุ้ย หมัดมึงอะไรเนี่ยเพื่อน มึงไม่แดมซีโร่เพื่อนไม่แดมซีโร่เพื่อน อะไรเคาน์เตอร์น้อง รีเฟกพี่มันไม่ธรรมดาไม่น่าพูดเลย โอ้ยเหนื่อยเนี่ยถ้า stamina มันคือโดนสวนเลยทันทีเอาละเอาละ พี่ชินแล้วอ่ะ พี่ปรับตัว พี่ปรับตัวว่ะ ปรับตัวพี่ปรับตัวว่ะ พี่ปรับตัวว่ะ นะ ยิปโป้กล้ามสี่เหลี่ยมอย่างชอบเลยว่ะ เรียบร้อยตายไหมเนี่ยไม่ตายวะ โอ้ยตายเถอะ เรียบร้อย มาดิ เหมือนเขาจะเป็นหมัดระยะใกล้นะ เราเล่นระยะดีกว่า หมัดเขาหมัดเป็นหมัดระยะใกล้เราเล่นระยะดีกว่า อุ้ยยังโดนดีกว่า มันใกล้กลางนั่นแหละระยะของหมัดเขา ของเราหมัดไกลเราเล่นระยะดีกว่า ตาย ตายเถอะ อย่างนี้รอดยากครับ ยิ้มแฉ่งหนึ่งทีโบงหลับ ยอมแพ้ยังเพื่อน นายคงไม่หนีเราออกเกมใช่ไหมเพื่อน มันเดินผ่านกูวะ โอ๊ย โอ้เรียบร้อยโดนตายไหมเนี่ย อุ๊ย โอ๊ย อุ๊ย ตายเนี่ย เรียบร้อย เอ้า ไม่ตายด้วย เนี่ยถ้าเขาอันติแต่แบบกะเราไม่ตายเราเล่นยื้อเราเลือดรีได้เลย โอ้ เนี่ยเราเล่นยื้อเราเลือดรีได้เลย เรียบร้อยตาย ไม่เป็นไรครับชีวิตแรกครับชิวๆชิวๆชิวๆครับชิวๆชิวๆครับชิวๆเล่นระยะยาวๆไม่บล็อกกับเพื่อน เรียบร้อย เชี่ย เจอหมัดช็อตกันวีน็อกดาวน์1,000 ครั้งว่ะ ถือว่าใกล้เคียงกับเราเลยว่ะ เหมือนจะตึงแล้วหมัดช็อตกันเป็นหมัดที่ค่อนข้างโกงเลย แต่เล่นยากด้วย ถ้าใครคิดว่ามีฝีมือก็ไปหาสุ่มกันได้ แต่ผมไม่เอาอะยากเกิน เดี๋ยวให้ดูความโกงมันนะ ไม่รู้เขาเล่นเป็นไหมดูกัน เดี๋ยวดูความโกงนะเดี๋ยวดู skill มันนะ รอเขาต่อยให้โดน โดนละโดนละโดนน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 ะ เอ้า เหมือนจะกดไม่ตรงมันจะมีช่องให้กดอยู่ มาช็อตการมันจะมีช่อง skill ให้กดอยู่แต่ต้องกดให้ตรง ถ้ากดไม่ตรงก็จะซวยอ่ะเพื่อนมันก็จะกลายเป็นหมัดกากๆเลยเพื่อนอ้าวก็บล็อกแตก มันก็จะกลายเป็นหมัดกากๆเลย โอ้ เนี่ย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 โอ้โหโอ้โห เป็นหมัดที่เจาะบล็อกแรงมาก โอ้โหต่อยถึงยังไงวะ เกมดีว่ะ เรียบร้อยบล็อกแตกแล้ว อุ๊ยหมัดแรกกัน โดนแน่โดนแน่ เอากดไม่ตรงกับเพื่อนเอา มันกดตรงว่ะ มันกดตรงว่ะทุกคน เหมือนน่าจะบัฟอะไรสักอย่างเห็นลูกศรขึ้นเมื่อกี้ไหมเหมือนจะบัฟอะไรบางสักอย่าง โหดูดิดูความแรงหมัดมันดิ ดูความแรงหมัดมันดิ ดูดิดูดิดูดิ ดูความแรงหมัดมันดิ เจอคนเล่นเป็นว่ะ แล้วกูเล่นกากเองว่ะ บล็อกแตกโป้ง เอาละเดี๋ยวเขาจะชาร์จละ อุ๊ยกดไม่ตรง ฝันดีครับน้อง เอาน็อกมาก่อนเอาน็อกมาก่อนเอาน็อกมาก่อน อุ้ย แลกกันแต่หมัดกูแรงกว่านั่นแหละ เอาอย่าใช้เปลืองอย่าใช้เปลือง stamina เก็บไว้บ้างเพื่อน เก็บไว้บ้าง อุ้ยนึกว่าจะถึง สวย ฮิตแมนเป็นหมัดที่เดาทางค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันชอบออกทางซ้ายอ่ะ มันเดาทางง่ายมาก แต่ข้อดีคือมัน เจาะบล็อกแรงด้วยฝันดีครับน้อง ตายซะเถอะเพื่อน โอ้ เหมือนเขาเจ้าจริงแล้ววะ เขาเจ้าจริงแล้ววะ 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 กูเล่นระยะเพื่อนกูเล่นระยะ กูทำไมเขาไม่ตีสวนวะ อุ้ย อุ้ย เอาละครับติดแล้วเขาติดแล้วติดเขาเครื่องติดแล้วอุ้ย โอ้ยเชี่ยเกือบ โดน รีเฟกพี่วัยรุ่นว่ะน้อง รีเฟกพี่มันวัยรุ่นวะน้อง มันไม่ธรรมดา มันไม่เอ้ย เอาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไม่ดูกำลังตัวเอง อีนึกว่าจะถึง มันหลบได้มา ต่อยดิ ต่อยมาดิ ว่าละ ถ้าไม่ perfect dash แนะนำให้ ต่อยธรรมดาดีกว่า เนี่ย ไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้ อุ๊ย อุ๊ยอะไร อุ๊ยอะไร ตาย หลับ สวิชฮิตอีกแล้ว อุ้ย แต้มเขาเยอะกว่าผมแบบเห็นได้ชัดเลย เอาเรื่องว่ะ โอ้ย เท่จังวะเพื่อน เขานั่งบัลลังก์กูนั่งคออะ โห หมัดไม่อันตรายจัด ฮึบ โอเค อุ้ย เนี่ยมันเดาทางง่ายมาก ถ้าเล่นเป็น มันฮิตแมนมันเดาทางง่ายมากถ้าเล่นเป็น เนี่ยหมัดมันจะเดาทางง่ายมากครับหมัดผมถ้าเล่นเป็น แล้วเขาเล่นเป็นด้วยประเด็นอะเขาเล่นเป็นด้วยไง เขาเล่นเป็นด้วยไง ชอบเลยว่ะ อย่างชอบเราเล่นเป็นเหรอ ชอบจริงๆไอ้พวกคนเล่นเป็นเนี่ย สู้มันจริงๆเลยว่ะ เอาจริงตบไก่มันไม่สนุกหรอก เอาจริง สู้คนเล่นเป็นมันมันกว่าเยอะ ถึงแพ้ยังไงก็มันอะ แต่บางทีก็หัวร้อน อ้าวทำไมฝีมือเขาดูตกๆวะ ผมต่อยเขาไม่หลบเลย นี่ไงโดนละ โดนละ อุ้ย เอาละ เอาละ กูงงหมัดตัวเองละ แยกประสาทออกไปเพื่อนเราอะ มันจะงงๆนี่แหละ โอ้ตายแล้ว เรียบร้อย ตายไหมวะ ตายเถอะ เออ เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อย มันคงไม่จบแค่นี้หรอกเพื่อน Do you mean ใช่ ก็ใช่ กูสายระยะไกลอะเพื่อน อย่า ชอบเสียงว่ะ ไม่ใช่หมัดแรงว่ะ ถอยหลังกัน เล่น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 ระยะเลยรอเลือดรีเลย โอ้โห มาเดมาเด ควรเก็บอันตีไว้ใช้ตอนปิดฉากดีกว่ามันไม่ควรใช้สุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ แต่ถ้าคุณคิดว่าฝีมือคุณอันนี้ก็ใช้ได้ เรียบร้อยตายไหมวะ ไม่ตายวะ แต่ก็เจ็บหนัก โอ้ไม่ตายแต่ได้วะ Do you sleep ever? เดี๋ยวค่อยพิมพ์ตอบเขาแล้วกัน กูยังไม่หลับเลยวะเพื่อนขอโทษวะ ใช่ไหมกูยังไม่หลับใช่ไหม ยังแหละอุ้ย หลับละ ขอ มา กูหลับหนึ่งรอบละกูยัดต่อเลยมา อุ๊ย เชิงเขาตึงขึ้นว่ะหรือกูคิดเองวะ เชิงเขาดูตึงขึ้นว่ะ กูไม่ได้คิดเองใช่ไหมฮะทำไมปิงปิงทำไมเมื่อกี้ปิงวะ ทำไมเมื่อกี้กูปิงวะเพื่อน เซิร์ฟก็เซิร์ฟญี่ปุ่นมันก็ไม่ได้ปิงมากญี่ปุ่น เนี่ยพลาดพลาดพลาดเหรอ ถ้าพลาดก็จะโดนหนักหน่อยอ่ะอุ้ย โอ้เชี่ย เอาแล้วเขากลับมาแล้ว ความโหดเขาฮะ ฮะ ฮะ ตาฝาดตาฝาดไม่มีอะไรเชนเมื่อกี้มึงตาฝาด เมื่อกี้มึงตาฝาด กูตาฝาดใช่ไหม เชย โดนแล้วว่ะ ต่อยไม่ถึงได้ไงวะ โอ้เชี่ยโดน โอ้เจ็บละกูเจ็บละ เตรียมตัวรับแรงกระแทก โอ้โห หลบเลย โอ้โหกู โอ้โห ที่สูสีว่ะแต่ว่ากูจะมีอันติแล้วนะเพื่อน แยกประสานไม่ออกเลยว่ะตอนเนี้ย อุ้ยฮะ แต่กูถึงได้ไงวะ แต่กูถึงได้ไงเพื่อน แต่กูถึงได้ไง อ๋อโดนด้วย ตายไหมเนี่ย น่าจะเจ็บหนัก ไม่งั้นก็ตายซะ ไม่ตายแต่ไม่เป็นไร เรียบร้อย GG ครับ โอ้ สไตล์มันก็ไม่ได้โกงหรอกเพื่อนสไตล์มันก็โกงพอกับกูอะเพื่อนเอ้ย เอาว่าคลิปนี้มีประมาณนี้ก่อน คลิปหน้าอยากให้เล่นอะไรหรือเล่าอะไรก็ เจอกันครับ คำคมจากพี่เชนนะครับ แม้คุณจะชอบต่อยมวยแต่ถ้าคุณเจอผมคุณระวังคุณซวยนะครับโอ้โห